ไม่รู้วันพรุ่งนี้รักฉันจะเป็นอย่างไร ฉันจะยังมีเธอไหม
น้องรันจวนจ๋า
จ๋าพี่จารึกจ๋า
น้องรันจวนจู
จูพี่จารึกจ๋า
น้องรันจวนจี
จีพี่จารึกจู
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ หลวงพ่อขุนแผนแพลงฤทธิ์แล้ว จะบุกแล้วนะ มาแล้ว
อ้าวพี่คะใจเย็นสิคะ
ไอ้ ไปแล้ว น้องรันจวนจ๋า เฮ้ย เฮ้ยหมาบ้า เข้ามาได้ไงวะ เฮ้ย เหลือให้กูไว้สองบาทเองอะ ชิบหายแล้วกู อีลันจวน อีลันตัวแสบ ว้าว
เดี๋ยวรบกวนช่วยดูเอกสารตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เช็ครายละเอียดให้หมดเลย เสียหลักในอะไรทำนองนี้นะครับ เอาไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมรับเอง ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอโยธินพูดครับ
คุณโยธิน คุณโยธินครับ คุณช่วยผมด้วยนะครับตอนนี้ผมแย่แล้วครับ
คุณจารึกมีเรื่องอะไรครับ
ไม่เหลืออะไรสักอย่างเดียวเลยอะ ทั้งกางเกง รองเท้านาฬิกา สร้อยคอ ผ้าขุนแผน เสื้อ แล้วก็เงิน อีผู้หญิงคนนั้นมันเอาไปหมดเลยครับคุณโยธิน อันนี้ผมจะทำยังไงดีเนี่ย เหลือผมแค่สองบาทเองครับ คุณโยธินช่วยผมด้วยนะครับ นะครับ
อ้าว
นี่เดินถือไปดีๆนะน่ะ อ่ะ
หนักหน่อย อ่ะ
เอ้า
เก็บ
นี่ คุณโยธินเข้ามาทำไมแต่เช้าอะฮะพี่พี่คุณเขาก็ไปสอนแล้วนี่
คุณแม่คุณ นายเฉยแล้วก็อ่อน
เป็นไรแล้ว ผมทำไงดีอ่ะ
ดูมือผมนะถ้าผมทำอย่างเงี้ย แสดงว่าทางสะดวก นะครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
อ่าสวัสดีจ้ะ
ครับ
มีอะไรหรือเปล่าลูก
เอ่อ พอดี คุณพิกุลนะครับให้ผมมาเอา มาเอา
แล้วแต่ตามสบาย
ว้ายคุณผู้หญิงคะ
อะไร
คุณบ้า แกบ้า คุณผู้หญิงคะ
คุณผู้หญิงครับ อย่าเรียกตำรวจเลยครับ
ทำไมอ่ะทำไม
คือคนคนนั้นเนี่ยคนบ้านเดียวกันนะ <laughs> คุณจารึกเองครับผม <laughs> ดีนะว่ามีผ้าขนหนูติดมา <laughs> ไม่งั้นเราสมกายกุงกิงเลย <laughs>
หมูแดง
นนบ
เฮ้ย หมูแดงน้าอยากจะถามว่า
นานบอย่าเพิ่งถามเลยค่ะ รอให้ถึงบ้านก่อนนะคะ
เออคือนัด
นะคะนานบ ไปค่ะหมูแดงช่วย
อ่ะไป ไหนหาเหตุผลดีๆบอกนาสิ ว่ามันจำเป็นอะไรนักหนา ถึงต้องให้น้าเอาที่ดินไปจำนอง ทั้งน้าทั้งอาม่าก็บอกหมูแดงไม่รู้ตั้งกี่ครั้งแล้วว่า ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาอีกอ่ะ ก็ให้หมูแดงกลับไปอยู่ที่บ้านของเรา ตกลงว่า คืนนี้น้าจะเดินทางกลับ
คุณนานบมากนะคะ
แต่กลับไปแล้วเนี่ยน้าก็ยังไม่รู้ว่า จะบอกอาม่าเขายังไงด้วย
เป็นเรื่องที่เข้าใจยากค่ะนานบ
เฮ้ย นี่หมูแดงจะลืมสิน้าเป็นครู หมูแดงพูดอะไรอ่ะน้าคงเข้าใจได้ไม่ยาก ว่าไง
แต่น้าเกด ไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้ จนกว่า
สำหรับน้า มันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่อาม่าเนี่ยสิ พอรู้ว่าหมูแดงให้เอาที่ประจำนองอ่ะ แกก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ
หมูแดงขอบคุณนนท์อีกครั้งนะคะ ที่ช่วยหมูแดง
รู้ ในใจ